สำเร็จเรียบร้อยแล้วครับ ก็ได้อยู่ประมาณสัก15สอบครับนี่ เดี๋ยวเพราะว่าต้องโทรบอกเขา ให้มาเอานำ ว่าสิเอากระสอบอีกกระสอบหนึ่งมาใส่ให้มันเต็มปาก สุดโตเลย นี่ ก็ บ่ค่อยดีปานใดครับเพราะว่าการเผา เพราะว่าผมเอาใบไผ่อัดแน่นเกินไป มันก็เลยไหม้บ่สุด <coughs> นี่ครับ ตัวที่ว่าไหม้บ่สุดนี่สุดแห้ง <laughs> นี่ครับนี่ ซุ้มกองนี่ ไม้มะขามล้วนๆเลย ก็เดี๋ยว ก็สิอันนี้ มาเสียมไว้ข้างหลัง ซุ้มไม้ร่อง ไม้ร่องขนาดไม้ร่องอยู่ข้างล่างกับบ่ไหม้ครับ ขนาดผมจ่อหูสองข้างนี่ครับ จ่อหูใหญ่ออกมันก็บ่ไหม้ปานใด ไหม้ก็ยังไหม้อยู่กลางๆนี่ไหมครับ ไหม้เทิงๆ ไม้ใหญ่กันว่าบอกว่าไม้ใหญ่เหมือนบ่ ไม้ใหญ่ผมเบิ่งแล้วมันก็ บ่มี สิว่าจังไดล่ะครับนี่ซุ่มเทิงๆแม่นบ่ครับไม้ใหญ่นี่ เห็นบ่ ซุ่มไม้ใหญ่นี่เนาะซุ่มนี่ ไม้ใหญ่อยู่เทิงไม้น้อยอยู่ล่างนี่เนาะ จื้อไว้บ่รุ่นสิได้เลี้ยงไม้จังซี่ โอ้ จื้อไว้จื้อไว้จื้อไว้ อย่าไปเลี้ยงแบบนี้ <laughs> ไม้ใหญ่อยู่ข้างล่างครับ ไม้น้อยอยู่เทิงเวลามันไหม้ที่ระบาดนี่ มันก็ไหม้เทิงๆก่อนไม้ใหญ่ก็บ่ไหม้ที่ล่ะ โอ้ เดี๋ยว บัดอันนี้แล้วก็ไปบอกแม่ใหญ่ แล้วหัวเราะได้แล้วแล้วถามว่าเหมือนบ่ซั่น ว่ากูบอกแล้วหัวเราะ อยากฮู้นะครับ เดี๋ยวบ่รุ่นสิได้เฮ็ดใหม่ แต่ว่าช่วงนี้มัน ฝนตกแน่ ก็เลยบ่อันนี้ไปไหนก็เลยเอาไม้ห้องไว้ก่อน เอาไม้ห้องไว้ เพราะว่าเผื่อ ฝนตกมามันก็ปวกบ่ได้กิน ส่วนในกระสอบนี่ก็เป็นไม้ปีกไม้น้อยจังซี่นะครับ ไม้ท่อนน้อยจังซี่นะครับไม้แซมไม้แซม ไม้ตัวน้อยไม้แซมนะครับแต่กระสอบหนึ่ง ก็ได้กระสอบหนึ่ง มันก็ ถือว่า ได้อยู่ครับ ก็ถือว่าได้ ในระดับหนึ่งเนาะความภาคภูมิใจ นี่แหละกระสอบนี่แหละครับ ผมสิเอาไปใส่ ฝากระสอบไปเต็ม15กระสอบ ที่แล้วก็จะได้โทรบอกเพิ่น มาแบ่งกันว่าเขาสิแบ่งกันจั่งใด แต่ปกติแล้วเขา แบ่งกัน2ต่อ1แม่นบ่ครับ ผมก็บ่ฮู้คือกันล่ะ ผมก็ บอกเขาว่าครึ่งต่อครึ่งว่าซั่น แนว ไม้เขาเนาะ แฮงเฮาก็ครึ่งต่อครึ่งก็ แล้วแต่เขาก็สิว่าอย่างเงี้ย แต่คันว่าครึ่งหนึ่งมันมีอยู่15กระสอบก็ 7กระสอบเนาะ 7กระสอบ ผู้หนึ่งก็ต้องได้ประมาณ8แล้ว แต่ตอนนี้ก็จะให้เขาเบิ่งอีกเทื่อหนึ่งว่าเขาสิตัดสินใจจั่งใด คิดอีกแบบหนึ่งผมคิดว่า คันว่าเขามาเบิ่งตัวนี้แล้ว มันเหลือส่ำนี้ จาก15กระสอบ เขาเอาไปประมาณสัก เบิ่งตัวนี้มันจะได้จักกระสอบเนาะนี่เนาะ อยากฮู้คือกันนี่ คันว่าตัวนี้มันได้อยู่ประมาณสัก 5กระสอบนี่ 5กระสอบนี่ก็เขา คันว่าเขาบ่คิดหยังหลายเนาะ ให้ผมสัก เขาเอาไป 10บ่ คันว่าครึ่งหนึ่ง ก็ผมเอาไป 5มันก็ที่เหลือนี่ก็ 5ของผม มันสิบ่ต้องมาวง ก็ต้องเบิ่งอีกเทื่อนึง เพราะผมบ่ฮู้ดอก ผมจะเอิ้นเขามาเบิ่ง กำลังลังเลอยู่ว่าสิตัด พลาสติกคลุมบ่ หรือว่าบ่ต้องคลุม คือปล่อยแบบไปเลย ฝนตกก็ซ่างมันว่าซั่น ให้มันหมดหน้าฝนไปแล้วก็จั่งมาอันนี้กันใหม่ เพราะว่าเพื่อสิได้ตัด ไม้มะขามฝั่งทางพู้นอีก กิ่งมัน โน้มมานะ ผมก็ว่าสิตัดอยู่ นี่ เดี๋ยวบ่าวรุ่นสิเฮ็ดแนวใหม่ สิ บ่อัดหยังก็ใบไม้แน่นปานใด ว่าสิอัดอยู่ประมาณสัก บางๆ แล้วก็เอาไม้ไผ่ซุมนี้ล่ะ สิหาตัด วางข้างๆ ลองเบิ่งเนาะ อ่ะ จบการ ถ่ายทอดเท่านี้ก่อนเนาะ มื้อหน้าเดี๋ยวจะอัดคลิปมาใหม่